สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ขอรายงานผลการปฏิบัติประจำวันที่ 23 มกราคม 2564 ดังนี้ครับ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 14-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ยอดดอยอุณหภูมิ 6-13 องศาเซลเซียส คุณภาพอากาศ PM 2.5 อยู่ที่ 40-90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร PM 10 อยู่ที่ 51-125 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ AQI อยู่ที่ 59-200 พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ สาเหตุหลักเกิดจากสภาพอากาศในช่วง 2-3 วันนี้ มีสภาพอากาศนิ่ง ลมสงบ เพดานลอยตัวของฝุ่นแนวโน้มต่ำลงทำให้เกิดการสะสมในพื้นที่ จึงทำให้ค่าเฉลี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่สูง ส่วนจุดความร้อนสะสม 17 จังหวัดภาคเหนือพบ 137 จุด อยู่ในป่าอนุรักษ์ 40 จุด เขตสปก 30 จุด ป่าสงวน 38 จุด พื้นที่การเกษตร 19 จุด ชุมชนและอื่นๆ 10 จุด ในส่วนการปฏิบัติงานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ดำเนินการทำแนวกันไฟรอบพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชตำบลผาบ่องอำเภอเมือง พัฒนาปรับปรุงทำแนวกันไฟตำบลเวียงเหนืออำเภอปาย และเข้าประชาสัมพันธ์รณรงค์กับประชาชนในหมู่บ้าน ป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควันในอำเภอปางมะผ้าอำเภอปาย และร่วมกับส่วนราชการประชุมหารือเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่เขตป่าสงวน โดยมีนายอำเภอปางมะผ้าเป็นประธานณห้องประชุมอำเภอปางมะผ้า ทั้งนี้ได้ทำการลาดตระเวนป้องกันไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ตำบลถ้ำลอดอำเภอปางมะผ้าและตำบลห้วยผาอำเภอเมือง รวมถึงสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค และคืนความชุ่มชื้นสู่ธรรมชาติณลำห้วยไม้กายอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนมณฑลทหารบกที่ 33 ประสานสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าจังหวัดเชียงใหม่เพื่อประชาสัมพันธ์งดการเผาในพื้นที่โล่งอีกทั้งเข้าพบปะผู้นำหมู่บ้านและประชาชนที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่หารือเกี่ยวกับมาตรการป้องกันไฟป่าและหมอกควันรวมถึงข้อมูลการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่มณฑลทหารบกที่ 38 ได้รณรงค์และประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันและเชิญชวนประชาชนในพื้นที่ลดละเลิกการเผาป่าโดยเด็ดขาดในช่วงวันที่ 21-23 มกราคม 2564 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงสหกรณ์การเกษตรสันติสุขระบบ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพะเยาจัดโครงการชุมชนสัมพันธ์จัดกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้ณชุมชนบ้านต่อมในและชุมชนบ้านต่อมดงตำบลสันป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเพื่อปลูกจิตสำนึกให้เกิดความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมโดยทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าทำฝายกั้นน้ำและซ่อมทางเดินต้นน้ำประปาภูเขากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปางประสานแขวงทางหลวงลำปางที่ 1 ตรวจพบไฟไหม้บริเวณข้างทางหมวดการทางเถินโดยให้เจ้าหน้าที่พร้อมรถบรรทุกน้ำออกดับไฟไหม้ทางยาวประมาณ 200 เมตรและพบมีไฟไหม้บริเวณไหลทางขาล่องโดยหมวดการทางหลวงสบปราบได้ออกดับไฟไหม้ระยะทาง 900 เมตรและได้รับแจ้งจากสถานีควบคุมไฟป่าพื้นที่สงวนชีวมณฑลห้วยถากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 สาขาลำปางพบไฟไหม้ป่าบริเวณบ้านแม่พร้าวอำเภองาวจังหวัดลำปางโดยส่งเจ้าหน้าที่เข้าทำการดับไฟป่าในพื้นที่เสียหายจำนวน 10 ไร่ และพื้นที่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทยบริเวณบ้านจำปุยอำเภอแม่เมาะพื้นที่เสียหาย 5 ไร่ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการควบคุมไฟได้ทั้งหมดแล้ว คุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ครับเพียงงดเผาเพราะว่าการเผาจะทำให้เกิด PM 2.5 สาเหตุของมะเร็งปอดและเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนครับ